สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฟ้าใสสุวภัทรเองนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวกุ้งกรอบตลาดบ่อบัวเจ้าเด็ดเจ้าดังในแปดริ้วเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย เอาละค่ะ ในตอนนี้นะคะ เมนูที่เราสั่งไปนั้นก็มาแล้วค่ะทุกคน ชวบนี่ไงเองนี่ อ่า โอ้โห บอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยนะคะ งั้นเรามาลองที่เมนูแรกกันเลย นั่นก็คือบะหมี่ต้มยำสูตรมะนาวนี่ เขาบอกว่าทีเด็ดของชามนี้นั่นก็คือกุ้งกรอบ ได้ข่าวมันเป็นกุ้งทะเลด้วยนะคะ ทุกคน มันก็จะไม่มียาไม่มีอะไรเลย คือเคี้ยวได้เลยทุกคน คือมันไม่แข็งเลย แล้วก็ไม่เหนียวด้วย จากที่ดูเมื่อกี้คือเหมือนอยู่ในตู้นานมากเลยนะ แต่พอได้ชิมไปเนี่ย มัน กำลังดีกรอบกรุบๆเลย ถ้าได้ยินเสียงมันจะดีมาก แล้วถ้าทุกคนได้ลองชิมมันจะดีมาก เรามาลองต่อเลย อร่อยมาก อยากจะบอกว่าจานนี้เป็นอะไรที่ลงตัวมากจริงๆเลยนะ ฟ้ายืนยันเลยว่ามันไม่ใช่มะนาวขวดแน่นอน เพราะกลิ่นมันออกเลยว่ามันเป็นมะนาวแท้ๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมาก แล้วไม่ต้องปรุงเลย ซึ่งมันดีมากๆเลยนะทุกคน หมูแดงก็คือหอม หอมมากๆ ไม่เหนียวด้วย บะหมี่เนี่ยก็เป็นบะหมี่ไข่ทำเองนะคะทุกคน ไม่ใช่บะหมี่แบบที่แพ็คมานะ เขาทำแบบวันต่อวันเลยเด้อ ราคาแค่ สี่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ฟ้าลืมไปได้ยังไงเนี่ยว่าต้องสั่งเมนูนี้มาทานนั่นก็คือกุ้งกรอบนั่นเองค่ะทุกคน อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่ากุ้งกรอบเนี่ยคือ signature ของทางร้านเตี๋ยวกุ้งกรอบนั่นเอง ดังนั้นถ้าไม่มาลองทานเนี่ยมันไม่ได้ ไหนๆก็มาแล้วต้องลองสักหน่อย กุ้งตัวใหญ่มากครับผมนี่ แบบ beauty blogger นิดนึง อ่าไงล่ะ เอามาลองชิม เข้ามาใกล้ๆ กรอบมาก กุ้งมันไม่อมน้ำมันนะ กินได้ทั้งอย่างนี้เลยแบบไม่จำเป็นต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ คือกินเป็นของทานเล่นอย่างเงี้ยได้เลย สุดยอด เมนูถัดมา นั่นก็คือ ข้าวหมูแดง เรามาลองชิมข้าวหมูแดงกันเลยดีกว่านะคะ อืม ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าข้าวหมูแดงเนี่ยอร่อยมาก ตัวน้ำราดหมูแดงรสชาติมันจะแบบออกกลิ่นเครื่องเทศหน่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้หวานนะ เพราะบางร้านอ่ะเขาจะทำน้ำราดแบบหวานมาก กินไปแล้วมันจะเลี่ยน แต่อันเนี้ยคือมันมีหวานหวานเค็มๆ มันอร่อยมากเลย หมูเนี่ยออกเค็มๆนิดนึง มันจะมีรสชาติแบบเหมือนเขาหมักมาอย่างดีมากๆเลยนะ ได้กลิ่นเครื่องเทศนิดๆอ่ะ แล้วหมูไม่เหนียวด้วย ไม่แข็งกระด้างด้วย นุ่ม เคี้ยวง่ายอ่ะ ข้าวก็นุ่มมากค่ะ ราคาแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เรามาสรุปสำหรับร้านเตี๋ยวกุ้งกรอบบ่อบัวกันเลยดีกว่าค่ะ บรรยากาศเนี่ยก็จะเป็นออกแนวริมทาง แล้วก็มีในตัวตึกด้วย ไม่ร้อนไม่อึดอัด แล้วก็กว้างด้วยค่ะ รสชาติเนี่ย มันอร่อยมากๆ คือให้คะแนนเต็มเลยจริงๆนะ บริการเนี่ย คือดีร้านนี้ดียิ้มแย้มกันทุกคนใช้ได้เลยค่ะรูปลักษณ์ของอาหารเนี่ยนะคะ คือทางร้านจัดจานมาได้สวยมากแล้วใช้ชามสีที่มันขับอาหารได้ดียิ่งขึ้นด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของร้านเลย ความคุ้มค่าคือคุณภาพปริมาณกับราคาเนี่ยทุกอย่างมันเหมาะสมกันจริงๆ คือกินแล้วคุ้มอ่ะ ทุกคนมากินแล้วจะรู้สึกคุ้มจริงๆค่ะ ร้านเตี๋ยวกุ้งกรอบบ่อบัวนะคะ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ อยู่ตรงตลาดบ่อบัวนะคะ ตรงข้ามร้านขายมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าข้างคลินิกหมอเทพนะคะ ทุกคนอยู่ติดกันเลย ร้านจะเป็นตัวตึกห้องเดียวค่ะ ก็จบกับการรีวิวของฟ้าใสไปแล้วนะคะ ทุกคนกับร้านเตี๋ยวกุ้งกรอบบ่อบัวแปดริ้วนั่นเอง ฟ้าก็อยากจะเชิญชวนใครที่มาเที่ยวที่แปดริ้วเนี่ย ก็อยากให้มาลองทานเตี๋ยวกุ้งกรอบบ่อบัวกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย